วันนี้มากับฮายาเตะและผองเพื่อน เปิดมาเลนกลางเราก็กำลังโซเดมาคอมกันอย่างเมามันเราก็ต้องเข้าไปแจมกันหน่อย แล้วเราก็ได้มาหนึ่งตัว และเลนกลางเราก็ได้ทำการกินตับกัน เราก็ได้มานั่งลอยป้อมเลนล่างอย่างเมามัน แล้วก็ได้มาหนึ่ง นี้ดีกว่าเจ้าที่มาได้อีกแล้ว ได้เลนกลางมาด้วยโคตรคุ้ม หลังจากได้เลนกลางมาก็เลยหิวจิ้งจอก ตบไปหนึ่ง แตกอีกหนึ่ง ผมด้วยความห้าวเป้งก็เลยอยากเล่นช็อตนี้ก็เลยแหลมไปหน่อย เพื่อนก็เลยมารับเคราะห์แทน ขอโทษครับ
คนเข้าไม่ตายคนตามตายแทน
จังหวะนี้พี่เวเลก็กลับเข้ามาสู่เกมอีกครั้งทำให้ผมเล่นใจฮึ่มจนเข้าไป ulti ลำวัวอย่างตึงๆ แล้วก็แตกไปหนึ่ง แล้วก็แตกอีกหนึ่ง หลังจากทีมผมได้กระทำการโยนกันอย่างเมามันทีมนู้นเขาก็ได้เข้ามาเอาป้อมของเรา แล้วก็ได้ไปหนึ่ง แล้วก็ได้อีกหนึ่ง หลังจากได้ไปสองก็หวังจะเอาสามผมก็เลยลำสวน จังหวะนี้ เก็บลิกเตอร์ไปก่อน โอ้กันป้อมไม่ทัน ล็อกซีดึงเข้ามาผมก็ลำสวน ได้ลิงมาหนึ่ง แล้วลิกเตอร์กับวัวก็เข้ามาแก้แค้นให้ลิงอย่างเมามัน จนผมตุย สับแข็ง กดเกือบไม่ทัน สับเขียวแป๊บ เกือบแล้ว และลิกเตอร์ก็แตกไปอีกหนึ่ง ขณะที่เพื่อนบวกกันอย่างเมามัน นาคอสก็ลอยป้อมจน ชนะ